สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กับผมชื่อนายวัฒน์สุนรงค์หมู่เรียน ศูนย์หก รหัสนักศึกษา สองศูนย์สอง สาขาวิชาสังคมศึกษา ชั้นปีที่สองครับ
ผมนายสุรัตน์ ทิมกลมนะครับ สาขาสังคมศึกษา ชั้นปีที่สองหมู่เรียนศูนย์หกครับ รหัสนักศึกษาสองหนึ่งหนึ่งครับ
ครับผมนายกิติภูมิเจริญนะครับ อ่ารหัสนักศึกษาสองสามศูนย์หมู่เรียนศูนย์หกสาขาวิชาสังคมศึกษาชั้นปีที่สองครับ
การใช้ภาษาไทยได้ถูกต้องและเหมาะสมนั้น เกี่ยวข้องกับการเลือกใช้คำให้ตรงความหมายและบริบท ใช้ระดับภาษาที่เหมาะสมกับกาลเทศะและบุคคล รวมถึงมีความชัดเจนไม่กำกวม การพัฒนาทักษะการสื่อสารที่ดีต้องอาศัยความเข้าใจในหลักไวยากรณ์ การสะกดคำที่ถูกต้อง และการรู้จักคำศัพท์ รวมถึงสำนวนไทยต่าง ๆ เพื่อให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพและสร้างความเข้าใจอันดีระหว่างผู้ส่งสารและผู้รับสารครับ
ไปหลักการใช้ภาษาไทยนะครับ การใช้คำที่ถูกต้องตามความหมายแล้วก็บริบทนะครับ เลือกใช้คำให้ตรงกับสิ่งที่ต้องการที่เราจะสื่อสารนะครับ หลีกเลี่ยงการใช้คำที่มีความหมายกว้างหรือว่าไม่ชัดเจนนะครับ ใช้คำให้ชัดเจนไม่กำกวมสื่อสารให้เข้าใจตรงกันเพื่อลดอุปสรรคแล้วก็ความสับสนในการสื่อสารนะครับ เราต้องคำนึงถึงกาลเทศะแล้วก็บุคคลใช้ภาษาที่สุภาพนุ่มนวลแล้วก็ให้เกียรติคู่สนทนาอยู่เสมอครับ สะกดคำเราต้องสะกดคำให้ถูกต้อง เป็นพื้นฐานสำคัญของการใช้ภาษาไทย แล้วก็ตรวจสอบจากพจนานุกรมสามารถช่วยได้ครับ
ต่อไปนะครับ คือองค์ประกอบพื้นฐานของการเรียนรู้นะครับ องค์ประกอบพื้นฐานของการเรียนรู้นะครับ ก็ประกอบด้วยพยัญชนะสระวรรณยุกต์นะครับ เพื่อเป็นการออกเสียงการเขียนที่ถูกต้องนะครับ หลักไวยากรณ์ไทยนะครับ การวางประโยคนะครับ เช่น ประธานกริยากรรมนะครับ และการใช้คำเชื่อมให้ถูกต้องนะครับ การอ่านและการเขียนนะครับ คือการฝึกอ่านออกเสียง ให้มีน้ำเสียงที่น่าฟัง การสะกดคำและการผันวรรณยุกต์นะครับ ช่วยให้การออกเสียงและการเขียนถูกในทุกบริบทนะครับ คำศัพท์และสำนวนไทยนะครับ เรียนรู้ความหมายของคำและสำนวนเพื่อใช้สื่อสารให้อย่างเหมาะสมครับ